มาแล้วค่ะทุกคนของชิ้นสุดท้ายจาก map My Hello Kitty นะคะคือน้องหมวกคิตตี้นั่นเองบอกเลยว่าชิ้นนี้ของมันต้องมีนะคะน้องๆเป็นลิขสิทธิ์แท้จากคิตตี้เองด้วยนะคะและมันเป็นหมวกหรือเหมือนที่คาดผมอะไรสักอย่างบอกเลยว่าน่ารักมากเขาแจกเพียงแค่ 30,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะไม่มีไม่ได้แล้วเพิ่งออกไปแค่ 5 ชิ้นเท่านั้นเองเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมพร้อมกับสอนน้องๆเล่นตั้งแต่ประตูแรกเลยนะคะน้องๆจนถึงได้ quest ได้ของชิ้นนี้เลย ก่อนหน้านี้น้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเขาเนี่ยแจกกางเกงนะคะน้องๆพร้อมรองเท้าแล้วก็เสื้อนั่นเองและชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นที่คาดผมแบบที่พี่แป้งบอกนั่นเองค่ะซึ่งน้องๆเนี่ยน่าจะเล่นกันถึงประตูที่ 8 แล้วสำหรับใครที่เล่นมาก่อนหน้านี้ซึ่ง quest ในวันนี้นั่นก็คือ น้องๆจะต้องตกแต่งธีมคาเฟ่ของน้องๆนะคะเป็นครบรอบ 50 ปีของคิตตี้นั่นเอง 1 ครั้งจากนั้นน้องๆนะคะจะต้องมีเพชรสะสมรวมของน้องๆที่เป็นอันใหม่ล่าสุดไม่รวมกับคอลเลคชันเก่านะคะทั้งหมด 3,000 เพชรนั่นเองและสุดท้ายคือน้องๆต้องเปิดประตู rainbow หรือครบรอบ 50 ปีของคิตตี้นะคะที่ครบทุกอย่างแล้วจนถึง Final Congratulation นั่นเองซึ่งข้างหลังนะคะเราจะมีซุ้มประตูตรงนี้อยู่ให้น้องๆเดินเข้าไปได้เลยค่ะจากนั้นให้น้องๆนะคะเดินไปยังปราสาทหรือบ้านตรงนี้นะคะเดินทะลุเข้าประตูไปได้เลยนะ เมื่อน้องๆเข้ามานะคะกดคีย์การ์ดตรงนี้นะคะที่อยู่หน้าสุดจากนั้นมาเปิดประตูตรงนี้ด้วยการกด F นะคะแล้วให้น้องๆนะคะเดินหานะคะประตูสีแดงๆหรือกำแพงสีแดงๆเนี่ยเดินตามไปเรื่อยๆนะคะน้องๆแล้วน้องจะเจอประตูอันที่1แบบนี้ให้กดนะคะจากนั้นเราจะได้ของมานะคะน้องๆเพื่อไปปลดล็อกประตูที่2นั่นเองเราเก็บของมานะคะเป็นบล็อกอันนี้นะคะน้องๆแล้วตามหานะคะของที่เราจะต้องไปต่อแต่อย่าลืมนะคะน้องๆอย่าเดินชนตัว robot นะคะให้เราแอบในตู้ได้นะไม่งั้นจะต้องเริ่มใหม่นะคะนี่เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะพี่แป้งจะ guideline ให้จากนั้นเก็บคีย์การ์ดใบที่2มาแล้วให้น้องตามหานะคะกำแพงสีส้มก็จะเจอประตูที่2ค่ะคีย์การ์ดสีอะไรให้เดินตามหากำแพงสีนั้นส่วนสีฟ้าเนี่ยเป็นประตูที่3ให้น้องๆนะคะเดินตามหากำแพงที่3แล้วก็เปิดเข้าประตูไปจะเจอนี่เลยค่ะคือพู่กันนะคะให้น้องๆนะคะเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะจะเจอจานสีพู่กันตรงนี้นะคะออกประตูมานะคะน้องๆอย่าลืมนะคะห้ามโดนนะคะน้องๆถ้าโดนต้องเริ่มใหม่เดินใหม่นะจากนั้นนะคะมาตรงนี้ได้เลยแล้วกด F นะคะแล้วน้องเข้าประตูสีขาวไปแล้วก็ไปเล่น Obby ค่ะเราก็จะได้การ์ดนะคะน้องๆของประตูที่4มาน้องๆจะต้องจำทางให้ได้ด้วยนะคะไม่งั้นนะคะบอกเลยว่ายากนะเมื่อเราเก็บคีย์การ์ดนะคะใบที่4มาก็หากำแพงสีเขียวแล้วเดินหาประตูแล้วก็กด F ได้เลยค่ะจะเจอไดร์เป่าผมแบบนี้นะคะให้น้องๆนะคะมาไดนี่ตรงนี้ได้เลยนะคะละลายน้ำแข็งจากนั้นเราก็ได้คีย์การ์ดประตูที่5มาแล้วเรียบร้อยก็เดินหากำแพงที่สีเดียวกับคีย์การ์ดนะคะน้องๆก็จะเจอประตูที่5แล้วเรียบร้อยนี่เลยนะคะแล้วก็เดินกด F มาเปิดเรียบร้อยนะคะน้องๆก็จะได้คีย์การ์ดใบที่6มาจากนั้นก็ให้น้องๆเดินหาประตูเหลืองก็เปิดประตูที่6นะคะแล้วก็วาร์ปเข้าไป แล้วน้องๆก็จะเจอโหลตู้ปลาทองแบบนี้นะคะให้น้องออกประตูมา สิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องแบบสะท้อนแสงกับกระจกนะคะเพื่อให้เราเนี่ยปลดล็อกประตูไปได้ ซึ่งมันไม่ได้ยากนะคะน้องๆสะท้อนมายังไงก็ได้ให้ตรงกับประตูที่เราจะต้องข้ามไปนั่นเองนะคะนี่เมื่อเราสะท้อนมาแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆก็ข้ามไปตรงนี้ได้เลย จากนั้นน้องๆก็แค่กระโดดนะคะข้ามผ่านไปนะคะน้องๆจะเห็นว่าลูกแอปเปิลอยู่ข้างหน้าใช่ไหมน้องๆก็เก็บลูกแอปเปิลแล้วก็ warp ออกมาค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องๆนะคะเอาตู้ปลานะคะมาใส่ตรงนี้นะคะน้องๆแล้วจะเจอคีย์การ์ดหมายเลข7หรือประตูที่7นั่นเอง เดินหาประตูที่ 7 แล้วก็เข้าไปได้เลยค่ะน้องๆเก็บลูกแอปเปิลด้วยก็หยิบกุญแจออกมานะคะ กุญแจเนี่ยเราจะต้องไปปลดล็อกตอนนั้นที่เราเปิดประตูที่ 2 กันค่ะน้องๆจำได้ไหมเดินเข้ามาแล้วก็ warp เข้ามา แล้วให้น้องๆเนี่ยเล่น obby แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บของตรงนี้มานะคะ จากนั้นให้น้องทะลุออกไปได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไอ้โหลที่เราได้มาเนี่ยค่ะน้องๆมาวางนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะนี่พยายามจำ map ให้ได้นะคะน้องๆถ้าจำไม่ได้มันจะยากมากเลยนะคะ เราก็ได้ประตูคีย์การ์ดที่ 8 มาแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆก็เข้ามาตรงนี้นะคะ จากนั้นให้น้องๆนะคะ เก็บพลั่วนะคะโดยการกด F นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำภารกิจต่อค่ะน้องๆจะเห็นว่าทุกครั้งที่น้องๆเข้าตามพี่แป้งไปน้องๆจะได้แอปเปิลมาอย่าลืมเก็บแอปเปิลด้วยนะคะเพราะเราจะต้องมีแอปเปิลทั้งหมด 10 อันนะคะ เราจะถึงผ่านประตูไปได้นะคะน้องๆให้เดินหากองทรายแบบพี่แป้งนะคะ ตามรูปแล้วกด F เข้าไปจะเจอลูกแอปเปิลอีกหนึ่งลูกค่ะ แล้วเรานะคะจะไปเปิดประตูที่เราจะต้องใส่แอปเปิลทั้งหมด 10 ลูกนั่นเอง ให้น้องๆนะคะเดินหานะคะที่เป็นประตูที่มีต้นไม้แบบนี้นะคะ จะอยู่ด้านหลังสุดนะคะ แล้วก็มาเปิดประตูได้เลย แต่ต้องมีลูกแอปเปิลทั้งหมด 10 ลูกก่อนค่ะ ให้น้องๆเข้ามานะคะ สิ่งที่น้องจะต้องเล่นก็คือ มันเป็นเหมือน obby ที่เราจะต้องใช้กระจกสะท้อนแสงเอานะคะน้องๆมันเป็นการหักเหของแสงค่ะน้องๆก็แค่เคลื่อนกระจกไปนะคะให้แสงเนี่ยมันสามารถสะท้อนไปให้เราเปิดประตูได้นะคะ เราก็สะท้อนมันไปเรื่อยๆนะคะน้องๆพอเราสะท้อนเสร็จเนี่ยแสงเลเซอร์เนี่ยมันจะไปตรงประตูให้เราผ่านไปได้นั่นเองน้องๆก็ทำการเล่น obby ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันสั้นมากๆเลยค่ะ ก็ทำการกระโดดตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะน้องๆนี่กระโดดตามมาเลยค่ะ และเมื่อเราถึงห้องนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยเดินตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะ เรานะคะจะต้องกด F ที่ประตูก่อนจากนั้นให้น้องๆเนี่ยหันมาดูนะคะ อย่าลืมหยิบการ์ดที่มันเป็นสีรุ้งสี rainbow แบบนี้ด้วยนะคะ เราจะใช้เปิดประตูเป็น quest สุดท้ายแล้วค่ะ แค่เดินหยิบมานะคะน้องๆแล้วก็ทะลุประตูออกไปเลย จากนั้นน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีประตูตรงนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยกด F แล้วเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงมาที่หีบแล้วก็เปิดหีบนะคะน้องๆจะถือว่าเราเนี่ยสำเร็จ quest ทุกๆอย่างแล้วนะคะ ใน quest ทุกๆอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นกางเกงเป็นเสื้อเป็นหมวกนั่นเองนะคะ ให้น้องๆเนี่ยออกจากประตูไปได้เลยนะคะ ถือว่าเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า quest ต่อไปต้องทำยังไง และ quest แรกนะคะ ในการที่เราจะได้น้องหมวกเนี่ยก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องตกแต่งคาเฟ่ของน้องนะคะ เป็นการครบรอบ 50 ปีของคิสตี้นั่นเองนะคะน้องๆโดยที่น้องๆเนี่ยจะต้องเดินไปด้านหลังเพื่อทำการตกแต่งนะคะน้องๆจะเห็นว่าตัวเราเนี่ยมีคาเฟ่อยู่แล้วใช่ไหมคะ ให้เราเนี่ยเดินมาตรงธีมคาเฟ่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆเลื่อนลงมาน้องๆจะเห็นคำว่า 50 นะคะน้องๆก็ดูว่าน้องๆมีเพชรเท่าไหร่นะคะ จากนั้นกดใช้เพชร 2,500 เพชรนะคะ คาเฟ่ของเรานะคะน้องๆก็จะเปลี่ยนเป็นตามธีมแล้วเรียบร้อย ก็จะถือว่าเราสำเร็จ quest แล้วนะคะ quest ที่ 1 แล้วเมื่อกี้ที่เราไปทำเนี่ยคือ quest ที่ 3 ค่ะ ซึ่ง quest เนี่ยที่เราเหลือนั่นก็คือน้องๆจะต้องหาเพชรนะคะ ทั้งหมด 3,000 เพชรนะคะ บอกเลยว่าหาไม่ยากค่ะทำทุกวันทุกวันทุกวันไปแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ ไม่เกิน 5 วันนั่นเอง